โหเดี๋ยวก่อน
โอ้รสชาติได้ว่ะ
จริงๆนะ แค่กลิ่นนี้ก็ผ่านแล้วอร่อย
ไอ้จุ่มชอบเค็มๆมีกลิ่นชอบ
กลิ่นอะไรฮะ
มีอะไรที่อยากพากย์แล้วยังไม่ได้พากย์
ผมอยากพลาดอะไรวะ
สวัสดีครับรายการนักพากย์อยากพากินจริงๆบอกก่อนนะวันนี้ผมจะมาถ่ายรายการคนเดียวแต่บังเอิญว่าคุณจุนอยู่แถวนี้พอดี
อ่า อ่า
เลยไม่ได้มีเครื่องแต่งตัวมานี่คือมาชุดแบบนี้เลย
ถูกต้องเสื้อ แค่ธีมว่าเสื้อดำเหมือนกันเท่านั้น
ตรงนี้เนี่ยคือสุขุมวิท 16 นะครับตรงนี้เรียกง่ายๆว่าตึกฟู้ดแลนด์อยู่แถวอโศก
อ่า อ่าใช่ครับ
เพราะว่าตึกเนี่ยด้านล่างมันจะมีร้านฟู้ดแลนด์ใหญ่ๆอยู่
ใช่
นักพากย์อยากพากินเทปนี้เนี่ยผมเชิญเพื่อนผมคนหนึ่งนะ
อืม ครับผม
ที่เคยได้พากย์ด้วยกันเป็นคนแรกๆเลยก็ว่าได้พากย์เจลีกด้วยกัน
อ่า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  ส่วนคนเนี้ยเอาจริงกับผมเนี่ย โหรู้จักกันมา10 กว่าปีแล้วแหละ
10 กว่าปีเลย
ใช่เพราะเคยทำงานที่เดียวกันมาก่อนแต่ก่อนเนี่ยเขาจะอยู่แถว
นี้
RCA จนได้รับฉายาจุดจุดจุด RCA
เอาขนาดนั้นเลย
เออ แต่วันนี้ทุกวันนี้เขาแก่ละมีลูกไปละเขาก็ไม่ได้ไปแถวนั้นละ
คนนี้นะเคยมาออกรายการอร่อยหลบในแล้วคุณรู้ป่ะเคยออกแล้วแล้ว
อ๋อเหรอ เฮ้ยเออแต่ผมไม่นึกไม่ออก
ผมพาเขาไปกินร้านหมูแดงหมูกรอบ
อ่า
ร้านเฮียเล็ก
เมื่อกี้ขอหมูกระเทียมเฮียเข้ามาด้วย
หมูอะไรนะหมูหลอกเด็กอ่ะ
ไม่หมูกระเทียม
คราวนี้ก็เลยให้เขาพามาร้านที่เขาชอบกินบ้างร้านภัตตาคาร Swatow เขาบอกเขาเคยมากินแล้วแบบอร่อยติดใจเพราะว่าร้านนี้เนี่ยหมูแดงหมูกรอบก็อร่อยแล้วก็มีข้าวผัดก็อร่อย
ครับผม อ่า อ่าเอ้ยผมเห็นเมนูแล้วหลายอย่างน่ากินเกี๊ยวกุ้งก็น่าทาน
ใช่
แล้วก็จะมีพวกติ่มซำด้วย
ใช่ นี่จริงๆเนี่ยผมอยากบอกว่าบรรยากาศแถวนี้นะเนี่ยตรงนี้คือร้านจอดรถทั้งชั้นเลยนะแล้วก็
อืม แล้วก็เต็มไปด้วยร้านอาหารด้วย
ใช่คือร้านเนี่ยจะแอบอยู่นิดนึง
อ่าใช่ครับ
คือเอางี้ถ้าคุณขับรถมาจอดนะแล้วคุณเห็นชั้นนี้นะเต็มไปด้วยร้านอาหารนะมาถูกแล้ว
อ่า อ่า ถูกต้อง
อ่ะเดี๋ยวเราเชิญรับเชิญของเราเลยดีกว่าครับคุณต๊อบวาติส
สวัสดีครับพัดครับสวัสดีครับ
คุณต๊อบวาติสครับ
ครับสวัสดีครับต๊อบ
คุณจุนครับ
สวัสดีครับ
RCA
ต๊อบ
คุณ
RCA เลยเหรอ
อ้าวนี่ฉายาเขาสมัยก่อนต๊อบ RCA
คือผมยังไม่รู้เลยนะฮะว่าฉายานั้นเนี่ยได้ยังไงมา
มึงรู้ <laughs> เอาจริงผมไม่อยากอยู่ด้วยนะ
เออ
เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
คุณดูความสูงเนี่ยเหมือนผมมาจัดรายการกับนักบาสอ่ะ
ไม่จริงๆ พวกเราเป็น
เอ้ยเดี๋ยวลองยืนสลับกันได้ไหม
โอ้โหเป็นไง
ภัตตาคาร Swatow ของแต่
เหมือนผมเป็นลูกมันสองคนนะเออ
ต๊อบมากินบ่อยไหมร้านเนี้ย
ก็ไม่ถึงขั้นว่าบ่อยแบบถี่ขนาดนั้นแต่ผมเป็นคนชอบหมูกรอบ
แล้วถ้า อ๋อ
สายหมูกรอบ
เราก็จะตะเวนหาหมูกรอบก็ที่พัดบอก
ใช่
อ่าอ่าอ่า
โอ้ร้องว้าวเลยครั้งนั้นอ่ะไกลชิบหายเลย
อ่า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 
อ่ะเดี๋ยวก่อนทำไมต๊อบเลือกร้านนี้
อ่า
คือหมูกรอบแต่ที่ไม่เหมือนกัน
อ่าใช่ใช่ใช่
อันนี้เขาก็จะเป็นแนวแบบก็บอกจีนหน่อย
อ่า
ซึ่งมันก็จะมี texture ที่ต่างกับหมูกรอบไทยแล้วมีอีกอย่างที่ผมชอบคือเป็ด
อ่า อ่า
อันเนี้ยต๊อบเป็นคนบอกว่าของเมนูพวกนี้ขึ้นชื่อแต่ว่าพอผมโทรมาหาที่ร้านเขาบอกเดี๋ยวเขาจะจัดชุดใหญ่ไว้ให้เลย
อืม
นี่เป็นไง
โอ้โห
นี่
ว่าแล้วเนี่ยรีบไปดีกว่าไม่ใช่กูหิวนะ
เอาไหม ทำไม
กูเมื่อยคอ
โหเป็นไงอาหาร
เป็นไง
เต็มโต๊ะ
มีเด็ดไหม
อลังการมาก
มีเด็ดไหม
น่าทานมาก
จริงๆเนี่ยอยากกินอันนี้มากเลยนะหมูกรอบ
อืม
หมูกรอบเป็ดย่างหมูแดงไก่ซีอิ๊วจริงๆน่า
เป็ด หมูแดงไก่
อ่ะ
กินหมดเลย
น่ากินน่ากิน
อันนี้นี่ที่คุณบอกเกี๊ยวกุ้ง
ถูก
เออ
อันเนี้ยคุณจุนเนี่ยตอนมาถึงร้านนะชี้เมนูนี้ก่อนเลยข้าวผัดหยางโจว
อืม ว่าน่ากิน
ทำไมเพราะอะไร
ผมว่ามันน่าจะอร่อยเพราะผมเป็นคนชอบทานข้าวผัดแล้วผมดูในภาพเนี่ยมันเป็นข้าวผัดที่แห้ง
อ่า
แห้ง
ดู
อ่า
แบบจีน
น่ากินอ่า
อ่า ผมว่าเราควรเริ่มจากข้าวผัดก่อนดีกว่าคือถ้ามันเย็นเดี๋ยวกลัวจะไม่อร่อย
อ่าโอเคมา
ตักแบ่งต๊อบเคยกินยัง
เมนูนี้ไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหม
เออผมเป็นคน
เอาแบ่งกันเลย
อืม
เวลามาเนี่ยผมก็จะพวกเป็ดพวกหมูกรอบพวก
อ
หมูกื
ม
อะไรอย่างเงี้ยเออ
รอบ เป็นคนชอบกินเป็ดชอบกินหมูกรอบอยู่แล้ว
อืม
นี่เขามีพวกเหมือนเป็นเห็ดด้วยนะ
มา
โหเดี๋ยวก่อน
โหรสชาติได้ว่ะ
จริงๆนะ แค่กลิ่นนี้ก็ผ่านแล้วอร่อย
กลิ่นนี่คืออร่อยแล้ว
โอ้
แค่กลิ่นก็อร่อยแล้ว
กลิ่นกระทะมาเลยอ่ะ
ใช่เป็นไง
ดีเลยดีมาก
ดีเลยใช่ไหม
ปกติเวลาเรา กินข้าวผัด
อืม
ไทยๆ
อืม
เราจะต้องบีบมะนาวบ้าง
ใช่ใช่
พริกน้ำปลาแต่นี้พอดี
อันนี้ไม่ต้อง
อร่อยเลย
ใช่
พอดีแบบไม่จืดไม่อะไรนะฮะ
จริง
เขาปรุงรสมาแล้ว
อืม อร่อยแล้วก็หอมกลิ่นกระทะ
จริงนะ
ใช่
อื้อหือ
อืม
แล้วกุ้งนะ
อืม
กุ้งแบบเด้งอ่ะ
เด้งเด้งเลย
อืมเคี้ยวอ่ะ
อันนี้สมราคาที่คุณจุนเขาเล็งไว้ตั้งแต่แรกสิ่งที่ผมอยากลองมากสุดช่อง
อืม
เชิญครับ
ของเราคือช่องหมูกรอบ
อืม
แล้วหมูกรอบเขาก็จะมีเครื่องเคียงหลายอย่างนะ
อืมอืม
ผมขอแบบไม่จิ้มก่อนเลยดีกว่า
อ่า เป็นไง
เอางี้ผมบรรยายอย่างนี้ดีกว่าคุณเห็นชิ้นว่ามันหนาใช่ไหม กินเข้าไปทั้งคำคุณยังไม่รู้สึกว่ามันหนา
ใช่
ลองดูเลย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อันเนี้ยมันเป็น ไม่ได้เหมือนไม่ได้ทอดเป็นย่างอ่ะ
อืมใช่ใช่
นึกออกฮะ
นุ่ม
นุ่ม
นุ่มเคี้ยวแบบอืม
ใช้คำว่านุ่ม คือไม่ต้องออกแรงกัดเท่าไหร่เลยขาดเลยอ่ะนุ่ม
อืมอืมอืม อร่อย
โอ้โหนี่การันตีได้เลยจากช่องอร่อยหลบในว่า
โอเค
รายการนี้เป็นรายการที่แฟนๆรายการเขาแซวว่าช่องหมูกรอบ
อืม
อันนี้อร่อยจริงทีนี้ลองเป็ดบ้างดูท่าทางก็ไม่น่าจะ
นุ่มนะนุ่ม
ไม่น่าจะพลาดจากความอร่อยไปได้ ไหนลองสิ
อืม อืม
โอ้โหสมราคา
อร่อย หมูกรอบกับเป็ดเนี่ยอยู่ในมาตรฐานที่ดีมากไม่ใช่ดีธรรมดานะดีมากต้องใช้คำนี้
สุด เต็ม 10ก็มีแบบ9
อ่าใช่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 
9.5 อย่างนี้เลยจริง
ผมขอลองหมูแดงแต่หมูแดงจริงในนี้ก็มีนะแต่อันนี้เขาจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอันนี้แบบเต็มคำ
มี ใช่
อันนี้ชิ้นหนาสะใจแล้วหอม เนี่ย
กลิ่นหมูแดงชัด
ใช่ป่ะหอมเลยอ่ะ
ใช่ หอมเลย
ผมขอข้ามอันนี้ก่อนผมกลัวเดี๋ยวมันจะเย็นเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวกุ้งน้ำ
อันนี้อะไรเกี๊ยวกุ้ง คุณจุดเอาน้ำก่อนขอชิมน้ำก่อนดิน้ำเป็นไง
นี่ เขาเล็งไว้ตั้งนานแล้ว
น้ำอาจจะจืดๆ
อ่า
ต้องปรุงรสนิดนึงแต่ผมขอดูตัวเกี๊ยวกุ้งก่อน
อ่า
โอ้กุ้งนี่น่าจะกุ้งเป็นตัว
โอ้โหนะอ่ะดู ดู
กุ้งผสมหมูสับ
ความใหญ่
คือจากที่หั่นออกมาให้เห็นเนี่ยผมว่า
อืม กุ้งเป็นตัวนะ
กุ้งครึ่งหนึ่งหมูสับครึ่งหนึ่ง
<laughs> นี่แล้วผมหั่นเนี่ยคืออันเนี้ย คือกุ้งมันถูกหั่นครึ่งนะจริงๆคือกุ้งน่าจะเป็นตัว
เนี่
ใช่
ทั้งชิ้นน่ะ
ยผมว่าก็อารมณ์ประมาณนี้
เออใช่ อืมอืม ปรุงรสได้ perfect
อืม
คือน้ำเนี่ยคนที่อาจจะใช้คำว่า รสชาติของน้ำแกงมันอาจจะน้ำซุปอะมันอาจจะไม่ได้แบบเข้มข้นนะ
เออ
เขาให้เน้นที่ตัวเกี๊ยว
ใช่
แต่เน้นที่เกี๊ยวกุ้งกุ้งอร่อยมาก
อืม
อ่ะคุณลองเลย
ที่นี่บางคนจะงงว่าเอ๊ะแล้วถ้ามาแบบกินเร็วๆคนเดียวเงี้ย
อืม
เออ
มีแบบจานเดียวมีนะครับ
อืมอืม
บะหมี่
มี
ใช่
แห้ง
ใช่
ใช่ใช่
บะหมี่เป็ดบะหมี่หมูกรอบมาได้เลย
ถ้าเป็นเกี๊ยวกุ้งหรืออะไรพวกเนี้ยเวลาเป็นน้ำแกงของที่ทางจีนทางฮ่องกงอ่ะจริงๆน้ำซุปเขาก็จะแบบไม่ได้แบบมีรสชาติขนาดนั้นนะมันก็คือจะจางๆบางๆแต่ตัวของ
อืม ถูก โอ้แต่อันนี้มันมาเค็มเค็มที่กุ้งเค็ม
แต่ตัวของการปรุงรสของตัวเกี๊ยวกุ้งอะดี
คือ เนี่ยคือรสที่จุ่นชอบ
อืม
เค็มนำ
อืม
ไอ้จุนมันชอบกินเค็ม มีกลิ่นอะไรเงี้ยมันชอบ
กลิ่นอะไรฮะ
อ่ะทีนี้เดี๋ยวขอลองไก่หน่อย
เออเมื่อกี้เราข้ามไก่
เราข้ามไก่ไป
ไก่ซีอิ๊วนะครับอันนี้
เออนี่ไก่ซีอิ๊ว
หนังนี่น่าจะกรอบแหละพอดูจากสีของหนังอะ
ผ่านหมดทุกอย่าง อร่อยทุกอย่างจานนี้นี่ดีทุกอย่าง
ดีทุกอย่าง
ไก่เนื้อนุ่มมาก
อืม
คือผมว่าวัตถุดิบมันดีด้วยอ่ะบวกกับการปรุงรสชาติที่ดีอ่ะเอ้ยอันนี้ก็
ใช่
อ่ะกินมา3 อันเนี่ย ผมใช้คำว่าไม่ใช่แค่อยู่มาตรฐานที่ดีนะ
โหดีมากอะ
ดีมากดีมากอืม
ลองเอาอะไรก่อนดีโจ๊กหรือว่า
เอาโจ๊กก่อนแล้วกัน
อันนี้ก่อนไหม
โจ๊กก่อน
ก็โจ๊กตับแสดงว่าตับต้องดี
โจ๊กตับ เออ
ถูก
มี
คุณชอบปะชอบกินตับ
ชอบได้อยู่
อ่ะ
ชอบกินตับแบบไหน
ตับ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 เลย <laughs> อันนี้ก็ชอบ
มี 3ชิ้นแบ่งกันพอดี
นายก
อ่ะได้
จุดลองก่อนเลย
คุณชอบ
ได้ แต่ตับต้องบอกก่อนนะว่ามัน
หนามาก
ด้วยความที่มันมานานแล้วมัน
นะ
อ่า
เลยอาจจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปนิดนึง
อืม
อ่า
แต่โจ๊กก็ดูละเอียดนะ
อืม
ตัวของโจ๊กเอง ไปโจ๊ก
เขาจะมีซีอิ๊วอะไรให้นะ
โอเค อันนี้นุ่มละเอียด
โอ้โห
นะ เนื้อโจ๊กมันละเอียดเลย
โอ้โหดีจัดเลย
อืม
ทีเนี้ยสำหรับผมบอกหลายเทปแล้ว
อ่า
ผมไม่ใช่สายโจ๊ก
อืม
และก็ไม่ใช่สายเครื่องในด้วย
อืม
เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ผมชอบแล้วกันอ่ะเดี๋ยวลองดู
อ่า
นุ่มกำลังดี ใช่ป่ะ
ใช่นุ่มกำลังดี
นุ่มกำลังดีมากอุณหภูมินี่ขนาดว่าต้องบอกก่อนนะว่าเอามา
ทิ้งไว้ 10 นาทีอะ
10 นาทีแล้วนะใช่ป่ะ
เฮ้ย ตับโหดมาก
ตับดีมาก คือคนที่แบบไม่เปิดใจกับตับนะและถ้าคุณอยากเปิดใจนะ
เออมาลองได้เลย
ตับที่นี่แหละเออ
เหลืออยู่2เมนู
เอานุ่มก่อนดีกว่า
เอานู่นก่อนใช่ไหม
เพราะว่ามันกำลังร้อนๆอยู่
อันนี้กำลังลวกปากเลย
อืม
อันนี้คือจิ้มกินกันเลยดีกว่า
อันนี้น่าจะ
อ่ะ
คุณใช้ซ่อมมาเลยจุน
ขอดูก่อนว่าชิคโชว์
ใช่ผมใส่ไปแล้วชิคโช
แต่อันนี้ให้ผมเดานะ
อืม
ผมเดาว่าไม่ต้องจิ้มก็ได้เดานะ
หลา
เออ
แน่นๆเลย
อื้อหือ
อืม
เป็นไง
จริงๆไม่จิ้มก็ได้เว้ย
ไม่จิ้มก็ได้ใช่ไหมไหนลอง
อร่อยมาก ผมว่าที่เนี่ย การปรุงรส
รสชาติดี
แต่ละอย่างอร่อย
เนี่ย
ไม่จืด
ผมนึกอยู่แล้วว่าไม่จิ้มก็ได้
อืม
มีรสเค็มแล้ว
หอมอร่อย
เหลือเมนูสุดท้าย
มา
อันนี้ไก่เปรี้ยวหวาน
หมู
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 เปรี้ยวหวาน
เป็นไง
สายผัดเปรี้ยวหวานน่าจะชอบ
อ่ะไหนลองสิ
รสชาติของผัดเปรี้ยวหวานชัดเจนอร่อย
นี่ผมกินกับสับปะรดเลยนะจิ้มกินเอา
มีสับปะรดด้วยเหรอ
อืม
เอาละ
อืม
อ๋อ
อร่อยกรอบหอม
อืม
รสชาติเปรี้ยวหวานชัดเจน
รสชาติสับปะรดออกเลย
อืม
นี่ก็คือรสชาติของผัดเปรี้ยวหวานที่ดี
ผัดเปรี้ยวหวานจริงๆมันต้องรสอย่างนี้นะ
อืม
ใช่
ส่วนมากเวลาเราไปกิน มันนี้ก็หวาน
หวานเกินอะไรอย่างงี้
อันนี้กำลังกลมกล่อมลงตัว
อืม เฮ้ยผมว่าทุกเมนูชอบหมดอืม
แต่ที่ big surprise คืออะไรวะ
อืม
คืออะไร
เชี่ย
ตับใช่ไหม
คือแม่งคือแสงโค้งเลยตับอ่ะ
อืม โอ้โหอันเนี้ยเลือกยากแล้วถ้าว่าต้องให้เลือกก็ชอบเมนูไหนมากสุดนะ
จะบอกว่าหมูกรอบอร่อยคือมันก็อร่อยหมดทุกเมนูอ่ะ
อืม
คือผมว่าไม่เกินสิ่งที่คาดไอ้พวกเนี้ยเพราะว่าอร่อยอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
อ่า
แต่ถ้าให้ผมเลือกแบบว่าโหแม่ง big surprise ไง
ว้าวเลยแสงออกปากเลยตับใช่ไหม
เพราะคุณตอนแรกยังดูไม่ค่อยเปิดใจกับตับถูกป่ะ
เอ อเฉยๆแต่พอ
ไม่แล้วคือต๊อบก็ยังไม่เคยกินเมนูนี้
ไม่เคย
อืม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 
และผมเป็นคนชอบกินพวกลิ้นวัวผมชอบ
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ลิ้นวัวหนานะ
texture ของตับเนี่ยมันคล้ายๆลิ้นวัว
อืม
อร่อยจัด
แบบเดียวกัน
จัดเลย
เมนูเนี้ยผมว่าเป็นเมนูที่
มันถูกคาดการณ์
ใช้คำว่าบังคับสั่งแล้วกัน
ถูกคาดการณ์ว่ายังไงมันต้องอร่อย
มันต้องอร่อยแต่เมนูที่ผมชอบมากที่สุดนะให้ทาย
ผมว่าพักเรื่องนี้
ให้ผมเดาอ่ะผมว่าอันนี้ว่ะ
เออ ใช่
นะ
ใช่ป่ะ
ข้าวผัดอร่อย
อร่อยมาก
หอมคือกลิ่นหอมอ่ะเตะจมูกเลยคือยังไม่ต้องกินแหละเรา
กระทะ
อืมอืม
รู้แล้วว่าแม่งต้องอร่อยแน่ๆแล้วก็อร่อยจริง
อืม
และอย่างที่ต๊อบพูดบอกว่าบางทีเนี่ยถ้าเป็นข้าวผัดเนี่ยจะต้องใส่พริกน้ำปลาใส่นู่นใส่นี่บีบมันไม่ต้องครับ
ไม่ต้องปรุง
ไม่ต้องปรุง
อร่อย
แต่ของจุนเนี่ยผมว่าสูสีหลายเมนูเลย
คือผมรู้สึกว่า จุดมันชอบแบบ พวกสุก
มาแถวนี้ แต่อันเนี้ยผมว่าจุนน่าจะชอบเพราะจุนก็เล็งไว้2เมนูนี้ตั้งแต่แรกจริงๆไอเมนูนี้จุนก็เล็งไว้แต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นเกี๊ยว
อ่ะผมตัดสินใจละ
เอาเมนูไหนชอบเมนูไหน
มากสุดนะผมให้ข้าวผัด
ข้าวผัด
แต่ลองมาเนี่ยโอ้โห ผมว่า
ดี
อ่ะตัดสินด้วยภาพถ่ายใช้คำนี้แล้วกัน
เออ
สามเมนูเนี่ยแต่สุดท้ายผมให้อันนี้มากสุดอ่ะผมเดาหอยต๊อบ ผมว่าโจ๊กว่ะเพราะมันพูดถึงโจ๊กบ่อยๆใช่ไหม
ก็ใช่อะ ใช่
ใช่
เออ
ใช่
ตับนี่มาแรงแซงทางโค้งตามที่ต๊อบบอก
เออตับดีตับดีตับดี
จริงเพราะผมอย่างที่จุดบอกผมไม่ได้ชอบตับอยู่แล้วอะ
อืมอืม
เมื่อกี้ใช้คำว่าชอบมาก
อืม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 
แต่อย่างที่ต๊อบพูดอะถูกเลยว่าตับเนี่ยมันรสชาติเหมือนลิ้นวัวแบบของดี
และตับเนี่ยใช่ปกติที่จุนบอก กัดไป
อืม
มันจะเละๆติดเหงือกติด
เละแข็งอะไร
ใช่ไหมติดแข็ง
โห
แห้ง
กระด้าง
อันนี้เด้งมาเลยอะ
โอ้โหนุ่ม
โคตรสุด
อืม
โคตรสุดครับ
หลังจากที่เรากินกันมาอย่างอิ่มหนำสำราญ
ครับผม
นี่เลยครับต้องหาตัวช่วยนิดนึง
อืม อืม
เนื่องจากว่าโอ้โหตอนนี้ตอนที่เรากินเนี่ยเต็ม
แน่น
อิ่ม
แน่นเอียดเลย
แน่นเลย
ครับ
นี่มอบให้คุณต๊อบทั้งหมดเลยนะครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้คือ
อะไรฮะ
นูทรัลวี
อืม
น้ำว่านหางจระเข้
นูทรัลวีน้ำว่านหางจระเข้ 99.57% กลิ่นลิ้นจี่ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ สะอาด ปลอดภัย ได้มาตรฐานในกระบวนการผลิต รสชาติดี ดื่มง่าย ประโยชน์มากมาย ช่วยฆ่าเชื้อ ช่วยเป็นยาระบาย ช่วยลดการอักเสบ ช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร ช่วยสมานแผล ทำให้แผลในกระเพาะอาหารดีขึ้น ช่วยยับยั้งการทำงานของเชื้อรา แบคทีเรีย และไวรัส ช่วยในเรื่องของการลดกรดในกระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดี
ตัวนี้นี่ผมบอกเลยว่าตัวนี้ผมกินประจำ
อืม
อืม
อันนี้เป็นน้ำว่านหางจระเข้เหมือนกันแต่ว่าเป็นกลิ่นองุ่นขาว
อืม
น้ำว่านหางจระเข้ Natural V Go กลิ่นองุ่นขาว ผสมชิ้นเนื้อว่าน 40% อุดมไปด้วยกรดอะมิโน วิตามิน แร่ธาตุต่างๆ มากมาย และยังถือเป็นสมุนไพรที่ช่วยในการรักษาพิษในร่างกายอีกด้วย สารอาหารมากมายอัดแน่นเต็มขวด รสชาติดี อร่อย พร้อมดื่ม ยิ่งเย็นยิ่งสดชื่น ดับกระหายคลายร้อน ใช่เลย
อันนี้เป็นภายนอก
อ่า
ครับ
อันนี้ก็มีทั้ง Face Gel แล้ว
อ่า
อืม
ก็เป็นที่สำหรับมาร์กหน้า
ดูโอคู่หูผิวแข็งแรง อยากผิวสวย หน้าใส ใช้คู่นี้สิ confirm เลย Aloe Vera Fresh Gel เจลว่านหางจระเข้สด ฟื้นฟูผิวให้แข็งแรง ลดปัญหารอยแดง กระชับรูขุมขน พร้อมป้องกันการเกิดริ้วรอย กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวด้วย Aloe Vera Star Glass Sleeping Mask ปรับผิวให้กระจ่างใส เพียงแค่มาสก์ไว้ไม่ต้องล้างออก เผยผิวใสได้ในข้ามคืน
เรื่องส่วนตัวคุณต๊อบบ้างละกัน
ครับผม
อืม
ในฐานะเราสองคนน่ะรู้จักคุณต๊อบมาเป็นอย่างดีแล้วคุณต๊อบตอนนี้ก็ทำงานภาคกีฬาเป็นหลักเลยแล้วกันทีเนี้ยงานอื่นมีอะไรบ้าง
อืมอืมอืม อืมอืม
ผมมีผู้ประกาศข่าว
ผู้ประกาศข่าวของช่อง
อ่า
ที่ช่อง7
7
ครับผม
นะครับแล้วก็ทำบริษัท
บริษัท
อืม
Production House Adrenaline Production แล้วก็ร้านรองเท้า
ของคุณเองอ่า
อ่า
sneaker
อ่า
ซึ่งผมก็เป็นลูกค้าคุณต๊อบอยู่
เผื่อทุกคนอยาก
อยู่ The Scene Town in Town
ไป อ่าไปดูได้
ก็เข้าไปดูในออนไลน์ก็ได้
อืม
ใน IG Facebook นะฮะ Adrenaline Sneaker Store
อืม
แล้วเดี๋ยวตรงนี้เราจะลงช่องทางติดต่อไว้ให้แล้วกัน
อืม
ครับ
นอกจากนั้นยังมีทำอะไรอีก ได้ยินว่าตอนนี้ไปทำอะไรพวก EA Sport ด้วยไหม
อ๋อใช้คำว่าเป็นลูกค้าอะไรกัน
อืมอืมอืม
ที่ซึ่งคือเหมือนบริษัทเราอะเป็น hub ให้กับ EA Sport
ครับผม
EA Sport ที่คุณเล่นเกมอะเออนั่นแหละ
อ่าอ่าอ่า
พวกเกมออนไลน์พวกอะไรฟีฟ่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 
คราวนี้กลับมาวงการเรื่องของการพากย์บ้าง
อืม
ของคุณนี่เริ่มต้นจากการมาทางด้านไหนทำไมถึงเข้ามาอยู่ในวงการนี้ได้
เอาจริงๆก็คือตอนแรกเนี่ยผมเข้ามาทำงานที่แรกคือสยามกีฬา
อืม
สยาม
อืม
อืมอืม
สปอร์ต ย้อนไปผมว่าน่าจะ6-7 ปีอ่ะ
โอ้ถือว่า
อืมอืม
เออ
ยุคนั้นนี่ เจอพี่ๆคนไหนบ้าง
นี่
โอ้หัวหน้างานผมก็คือพี่แจ็คกี้นะ
อ๋อเหร
อ๋อ
ออ่า
มีครบทุกคนตอนนั้นครบหมดเพราะตอนนั้นหนังสือพิมพ์ใช่ไหม
อืม ครับผม
อืม
เราเข้ามาเป็นครีเอทีฟแต่ผมมาเป็นครีเอทีฟของรายการทีวี
อืมอืม อ๋อคุณไม่ได้มาเป็นสายนักข่าว
อืม
ผมว่ามันก้ำกึ่ง
อ่าอ่า
แต่ผมไม่ได้เป็นแบบไม่ได้เป็นนักข่าวจ๋า
อืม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 
อืม
แต่ผมเหมือน
อืม
เหมือนต้องเปิดหน้าต้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วตอนแรกเป็นครีเอทีฟของรายการบันเทิงอะไรพวกรายการทีวีเหรอหรืออะไร
ใหม่เป็นครีเอทีฟรายการกีฬา
กีฬา
กีฬา
แต่ก่อนก็ Sport on 5 ช่อง 5
อ่า
อืมอื
พี่บอบูนานาอะไรอย่างเงี้ยเป็นนั่นแหละ
ม อ่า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  อืม
ก็ผมเริ่มจากนั้นแล้วก็ได้มาพากย์บอลไทย
อืม
อืม
สมัยที่สยามกีฬาถ่าย
อ่าอ่า
อืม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 
นั่นแหละจุดเริ่มต้น
อืมอืม
แล้วมันก็เลยต่อยอดมาเรื่อย
ก็ต่อยอดมาเรื่อย
ยาวมานอกจากฟุตบอลแล้วจริงๆอ่ะคุณยังชอบภาคกีฬาอื่นๆด้วยไหม
เอาจริงๆผมเป็นคนชอบดูกีฬา
อ่า
ๆอ่า
คือถ้าถามว่าพากย์อะไรได้อีกไหมคือบาสเนี่ยก็ได้อยู่แล้ว
เพราะคุณเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลอยู่แล้ว
อ่า
อเมริกันฟุตบอล
อืม
โหหลากหลายนะถ้าอเมริกันฟุตบอล
หลากหลาย
อืมอืม
นี่เออหลากหลายอยู่นะ
หลากหลายแต่ว่าช่วงหลังเองอาจจะไม่ได้แบบ
ไม่ได้มาจับทางนี้เยอะ
ไม่ได้ขนาดนั้น
อ่าก็คือจะไปทางด้านบอลอย่างเดียวมากกว่า
เพราะว่าด้วยอาจจะด้วยรุ่นเราที่ gen มันเปลี่ยนแล้วจุด
อืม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 
อืม
สมัยเราต้องแบบจิมเคลลี่
อืมอืมอืม
เออ
จอห์นเอลเวสอะไร
อ่า
อ่าสตีฟ
อย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ยังอะไรพวกเนี้ยเออเออเออ
อะไรเงี้ยพอมันเสน่ห์มันในความรู้สึกเรามันลดเราก็เลยอาจจะไม่ได้ติดตามขนาดนั้น
เออแต่ส่วนใหญ่คนที่มาทางกีฬามันจะชอบมากกว่า
คนดูคนภาคกีฬามาสายเนี้ยมันจะดูหมดแหละ
อืม
ฟุตบอลนะ
ใช่
อืม
เพียงแต่ว่าความตื้นลึกหนาบางมันอาจจะไม่เท่ากัน
อืม
ไม่แล้ว
อืม
อืม
ผมว่าด้วยความที่ว่าหน้าที่การงานของแต่ละคนว่าอย่างสมมุติว่าอ่ะเราภาคฟุตบอลกัน
อืม อืมอืมอืม
กีฬาอย่างอื่นมันก็อาจจะลดทอนลงไปเราอาจจะไม่ได้ไปตามมันมาก
มันไม่มีเวลา
อืมอืมใช่ใช่ใช่
มันดูไม่ไหวด้วย
อืมนอกจากฟุตบอลเนี่ย เคยพากย์กีฬาอะไรมาบ้าง
เดี๋ยวก่อนนะมีบาส MotoGP แต่คือพวกเนี้ยพากย์ได้หมด
อ่า
อืมอืมอืม
แต่แค่ยังไม่ได้มีโอกาสพากย์
เข้าใจ อืมอืมอืม
อืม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 
ก็ จริงๆผมว่าหลักๆก็ประมาณสัก3-4อย่าง
สามสี่อย่างมีอะไรที่อยากพากย์แล้วยังไม่ได้พากย์
ผมอยากพากย์อะไรวะ
เออ
UFC
UFC อ๋อมวยกรงอะไรพวกเนี้ยเหรอ
มวยกรงมวยปล้ำเนี่ยผมอยากพากย์เพราะผม
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่า
ชอบ
อืม
ชอบมวยหรือชอบปล้ำ อ่า
อะไรอีกอันหนึ่งอะไรวะสนุก
อืม อ๋อสนุกเกอร์
อ๋อ
ชอบเล่นสนุกอะไรเงี้ย
อ๋อเออเออเออ
แต่ว่าก็ไม่ได้แบบเล่นเก่งอะไรเงี้ยนะก็แบบแต่
อืมอืมอืม
อืมอ๋อแต่ยังไม่เคยมีโอกาสได้พากย์
ชอบ ยังไม่เคย
แล้วนอกจากวงการเรื่องของการพากย์ในกีฬา เคยได้ไปพากย์อย่างอื่นไหมพวกการ์ตูนพวกหนังอะไรเงี้ยมีไหมสารคดี
เออ
ถ้าการ์ตูนไม่มีสารคดีไม่มีมันจะเป็นพวกสปอตโฆษณา
อ่าลงเสียง
สปอตโฆษณา
อ๋อ
ไฮไลท์อะไรพวกนั้น
เยอะ ถ้า
เออเออ
อ่า
พวกสปอตโฆษณาผมมีลงเสียงเกมฟุตบอลเนี้ย
อ๋อเหรอ
เขาเกมอะของอะไร
ที่เป็นพากย์ไทยอะ manager อะไรสักอย่าง
อ่า
อ่า
แต่
อ่า
อ่าอ่า
เป็นเหมือนของจีน
อ่า
อ่าอ่าอ่า
เป็นเกมที่แบบก็เนี่ยดาวน์โหลดอะไรเงี้ยแหละแล้วก็เขาก็
อ่าอ่า
อ๋อ
แบบ ต้องลงเสียงไทยอะไรเงี้ยใช่
อ่า น่าจะถือว่าทำเยอะนะ
เยอะทำเยอะทำเยอะหลากหลาย
หลากหลายหลากหลาย
คือผม
หลากหลาย
ไม่ใช่แบบทำพากย์อย่างเดียว
ทำอยู่อย่างเดียวใช่ไหมเออ
อืมอืมอืม
ผมก็มีงาน
ทำหลากหลาย
หลักด้วยมีอ่านกับ
อ่าเพราะนี่มันเป็นพวกสายโปรดิวเซอร์เป็น
อืม
แล้วก็
สายผู้ประกาศอะไรพวกนี้ด้วย
มันก็เลย จะโหลดหน่อยเวลาแบบสมมติว่างานดึกแต่
อ่า
อืมอืมอืม
พากย์ดึก แล้วเช้ามีอ่านข่าวที่ช่อง 7เนี้ย
อืมอืมอืม
มันก็แบบอะไรอย่างเงี้ย
คุณต๊อบเป็นคนชอบอาหารชาติไหนประเภทไหนหลัก
ไทยแบบบ้านๆ
ไทย
ๆอ่าอ่าอ่า
อืม อาหารรสจัดสิอย่างนั้น
local ผมเคยเถียงกับเพื่อนเลยผมบอกว่าผมทานอาหารรสจัดแต่ผมไม่กินเผ็ดเฉยๆมันถือว่าเป็นอาหารรสจัดไหมคือ
จัดจัด
เค็มหวาน
ก็แค่ก็แค่ไม่เผ็ดไง
ถูกไหม
เปรี้ยวได้
อ่าแต่คนมันจะไปตีความว่าถ้าเป็นรส
เออ
ใช่ต้องเผ็ด
จัดอ่ะมันจะต้องเผ็ด
ไม่ต้องเผ็ดไม่จำเป็น
อ๋อแต่คุณเป็นคนไม่กินเผ็ด
ไม่กินเผ็ดแล้วก็อีกอย่างคือญี่ปุ่น
เออ
แต่ผมไม่ชอบแบบทาง
อ๋อ
western ตะวันตกเนี่ย
เออไม่ชอบตะวันตก
พวกอิตาเลียนอะไรพวกนี้ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
อืม
อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยก็คือขี่กับไทยเลย
อืม
คือมาทางฝั่งเอเชียอ่ะไทยญี่ปุ่นเกาหลีได้ไหม
อ่า
เกาหลีเฉยๆก็ได้แต่ว่าเฉยๆ
อาหารจีน
จีนอ่ะถ้าจีนเลยอ่ะจะไม่ค่อยชอบ
ต้องเป็นจีน adapt ที่เข้ากับบ้านเรา
อันเนี้ยแบบอย่างเงี้ยอย่างวันเนี้ยมีรสชาติแล้วโอเค
แบบนี้ใช่ไหม
นี่ถ้าพูดถึงว่าในวงการกีฬาในวงการพวกนี้นี่ก็อยู่มา16-17 ปีแล้วสิโห
ใช่ครับ
อุ้ย
ใช่
นานนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
เพราะว่าผมเจอเขาเป็น10 ปีแล้วนะ
ถ้า16-17 ปีนี่ก็เรียนจบใหม่ๆเลยป่ะ
เข้ามา ก็จบใหม่ๆโหเข้าเลย
ที่แรกของคุณคือสยามกีฬา
สยามกีฬาใช่ครับผมว่าเป็นที่ที่แบบทุกคนแบบ อยากเข้าอ่ะแต่ก่อนนึกออกป่ะ
นึกออก
คราวนี้มาฝากผลงานหน่อย
ครับ
ณตอนนี้ถ้าอยากจะเจอผลงานของคุณต๊อบเนี่ย
เจอได้ที่ไหนบ่อยสุด
ต้องที่ไหนบ้าง
ถ้าที่ช่อง7ก็ข่าวเช้านะฮะสนาม
อืม
อ่า
ข่าวนะฮะก็ช่วงสักประมาณละ8
อืม
โมงกว่า
อืมอืมอืม
อืม
นะครับอันนั้นที่ช่อง7แล้วก็มีรายการ Sport Live ทุกวันอังคาร
อืม
4 ทุ่ม 45 ช่อง 7
อืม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 
ถ้าอยากติดตามพวกภาคบอล
อ่า
อืม
ก็ทางทรูวิชั่นเนี่ย
อ่า
ครับผม
แหละก็
ภาคอยู่กวนเดียวกันเนี่ยแหละ
อ่า
อยู่กวนๆเดียวกันนี่แหละแล้วก็ถ้า
อ่า
ออนไลน์
ธุรกิจออนไลน์ก็เพจล้มบอล
อ่าอ่า
อืม
อ่าอ่า
นะฮะแล้วก็ถ้าธุรกิจก็อะดรีนาลีนโปรดักชั่นนะ
อ่า
อ่า
ฮะก็ทำเกี่ยวกับอีเวนต์ผลิตรายการ
มาจ้างคุณได้
ได้
ไปสั่งกันได้นะคุณต๊อบหาได้ทุกคู่เลยใช่ไหม
ทุกคู่
โอ้ร้านเขาเต็ม
ทุกคู่เลยตอนนี้ช่วยมาซื้อหน่อยเพราะแม่งเต็มร้านหมดแล้ว
อ่ะนอกจากรองเท้าที่ร้านนอกจากรองเท้ามีขายอย่างอื่นด้วยถูกป่ะ
เออ
มีไหมพวกเสื้ออะไรมีไหม
มี
เออเออ
หมวกเหมิกมีสั่งได้สั่ง
สั่งว่ามี
สั่งได้อย่าลืมสั่งนะครับลดให้เป็นพิเศษไหมสำหรับ
ได้
ไม่มีปัญหาจัดได้
แฟนรายการไม่มีปัญหา ติดต่อคุณต๊อบได้เลยโดยตรงนะ
ใช่ ไม่ต้องโทรมาเบอร์ผมนะ
ไปติดต่อทางเพจร้านได้อะดรีนาลีนก็อย่าลืม
เออ ครับ
มาที่นี่ได้ภัตตาคาร
อืม
เดี๋ยวก่อน
Swatow
ใช่ต้องขอบคุณคุณต๊อบด้วยที่อุตส่าห์แนะนำร้านอาหารอร่อยแบบนี้
ครับผม
ร้านก็เปิด 11 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับ
แต่ว่า last order 19 นาฬิกาทุ่มหนึ่งมาหลังเวลาเที่ยงเนี้ย
ทุ่มหนึ่ง
คนจะ
นิดนึง
นิด
ไม่เยอะ
ใช่
นึงคนจะไม่เยอะแล้วคุณจะแบบอิ่มเอมได้เต็มที่
ครับ หรือจะอยากจะเจอบรรยากาศที่คนเยอะๆแบบ
ต้อง
ก็
ก็ได้เลย
รู้สึกว่าได้ช่วงเที่ยง
มาช่วงเที่ยงเพราะว่าแถวนี้มันเป็น
เที่ยงเย็นๆ
เต็ม
ออฟฟิศอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแต่อร่อยผมยืนยันว่าอร่อยมากจริง
ก่อนจะร่ำลากันไปเรามีเสื้อยืดสวยๆของรายการมามอบให้คุณต๊อบนะครับนักพากย์อยากพากิน
ครับผม ผมเคยได้ไป เคยได้ตัวหนึ่งสีชมพูตอนนั้น
ใช่
อันนั้นเป็นอร่อยหลบใน
อร่อยแบบไหนใช่
อันนี้เป็นนักพากย์อยากพากินสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสื้อยืดยืนพื้นครับ
ครับ อืม